ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เพื่อนๆช่างหรือว่าเพื่อนๆพ่อบ้านแม่บ้านสายช่าง ดี ไอ วาย นะครับควรมีติดบ้านไว้นั่นก็คือนะครับเครื่องเป่าลมนะครับผมของ DeWALT นะครับเพื่อนๆจัดมาใหม่หนึ่งชิ้นนะครับมาดูกันนะครับผมเป็นรุ่น ดี ซี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็น นะครับเป็นตัวเปล่านะครับเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับเพื่อนๆความเร็วรอบอยู่ที่ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบนะครับต่อนาทีนะครับผมน้ำหนักเครื่องเปล่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมนะครับผมแรงลมอยู่ที่ สองจุดแปด ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับผมสำหรับการรับประกันเราก็สามารถสแกนแล้วก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับอุปกรณ์ที่แถมมาในชุดนะครับก็จะมีเป็นท่อลมนะครับสองท่อนนะครับผมมีแบบแข็งนะครับหนึ่งท่อนแล้วก็แบบอ่อนหนึ่งท่อนนะครับเราสามารถที่จะต่อแบบยาวหรือว่าแบบสั้นนะครับเลือกตามที่เราจะใช้งานได้เลยนะครับผมนี่นะครับถ้าแบบยาวเราก็ต่อกันสองอันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาสวมแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดหน้างานที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาวนะครับก็ใช้แบบท่อสั้นนะครับ แค่นี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใช้งานนะครับพวกที่นอนเป่าลมนะครับสระน้ำเป่าลมอะไรต่างๆนะครับผมนี่เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเสียบเป่าได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับนี่ น้ำหนักก็ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับเครื่องเปล่านะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสวิตช์นะครับเพื่อนๆเวลาเราใช้งานนะครับเราสามารถล็อกได้นะครับ สามารถปรับ speed หรือว่าปรับแรงลมได้สามระดับนะครับ low medium แล้วก็ high นะครับเพื่อนๆมอเตอร์นะครับตัวนี้ยังเป็นมอเตอร์แปลงถ่านอยู่นะครับผมมือจับนะครับหุ้มยางนะครับจับกระชับหนึบดีนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้กับแบต ยี่สิบ โวลต์ max แนะนำว่าเป็น ห้า แอมป์ขึ้นไปจะดีนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะก็ค่อนข้างจะกินไฟอยู่นะครับแนะนำว่าแบต ห้า แอมป์ขึ้นไปนะครับผมหรือจะเป็นแบต power stack นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับอันนี้ power stack ห้า แอมป์นะครับ นี่ นี่นะครับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสามนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานกันนะครับเพื่อนๆกรณีที่เราออกหน้างานนะครับเรามีการเจาะพื้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสมมติว่าเรามีไปหน้างานนะครับเจาะพื้นเจาะอะไรแล้วก่อนที่เราจะทำการฝังพุกนะครับเราจะต้องทำความสะอาดนะครับเราก็ใช้ตัวเครื่องเป่าลมตัวนี้นะครับทำความสะอาดได้เลยแบตนะครับก็สามารถใช้ร่วมกับสว่านได้เลยนะครับเพื่อน นี่แบตก้อนหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็จะเป่านะครับผม ลมแรงมากนะครับอันนี้ระดับสูงสุดนะครับระดับที่สามนะครับดูระดับที่สอง ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป่าแบบเบาๆนะครับอยากแรงๆเบอร์สามเลยนะครับ อย่างกรณีที่ผมต้องการทำความสะอาดหน้างานนะครับเป่าพื้นเป่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต่อท่อให้ยาวนิดนึงนะครับใส่สองท่อนนะครับเพื่อนๆยาวแบบนี้นะครับก็เป่าได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกวาดนะครับสะดวกดีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นการเป่านะครับใบไม้เศษใบไม้นะครับในสวนหรือว่าตามพื้นนะครับก็ได้นะครับเพื่อนๆ หรือจะเป็นการทำความสะอาดนะครับพื้นที่ที่มันเล็กๆนะครับไม้กวาดไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับผมอย่างเช่นรางประตูนะครับบานเลื่อนกระจกอลูมิเนียมนี้นะครับ มันจะมีฝุ่นนะครับเราก็สามารถใช้เป่าออกได้เลยนะครับ งานหนึ่งนะที่ว่าเหมาะนะครับมากๆก็คืองานแอร์นะครับการล้างแอร์นั่นเองนะครับเพื่อน หรือว่าจะใช้กับเนี่ยนะครับงานลูกค้ามาซ่อมนะครับพวกฝุ่นต่างๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย มันก็เยอะนะครับทำความสะอาดยากนะครับถ้าไม่มีเครื่องเป่านะครับนี่ผมก็ซื้อมาเพื่อสิ่งนี้แหละครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับงานช่างหรือว่างานสวนงานบ้านเองก็ดีนะครับเพื่อนๆใช้ทำความสะอาดพื้นที่หรือว่าจะเป็นทำความสะอาดชิ้นงานนะครับสำหรับงานช่างเหมาะเลยนะครับที่จะมีติดบ้านไว้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมได้มานะครับราคาประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับส่วนลดอีกนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณพันปลายๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวเปล่านะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถกดดูที่ตะกร้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสามารถดูได้ที่พิกัดในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ